มาถามจ้ะเอาพี่เอาไม่ก็ได้อยู่เดี๋ยวมันใหญ่ก็มีอยู่นี่เดี๋ยวนี้
นี่
วันนี้เรามาตลาด
วันนี้ วันนี้มาตลาดศรีเมืองใหม่ มาเจอกล้วยยายเนี่ย
มาซื้อกล้วย
เออกล้วยย่ากล้วยย่ากล้วยแซ่บ
มันนี่
โอ้กล้วยใหญ่มาก
กล้วยหอม
เออมันก็
เลย
หวีหวีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่สุดเขียววะค่ะ
ยายขายแค่ห้าสิบบาท
หวีละห้าสิบบาท
เอ๊ะขาย
โอ้กิน
โอ้ได้
ให้
กัน
มาสองหวี
ขายให้ไปกิน
กินกันใหญ่เลย
นี่นี่
กิน
ขายให้เขา
เออ
นี่
ไปกินหาสิบบาทก็พอละ
เองเอานี่เด็เอาบ่
ครับนี่หวีละห้าสิบบาทโอ้กล้วยอย่างงามๆลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นั่นแหละ นี่เห็นไหมยายขายวีละห้าสิบบาทถูกมากเลย
ฮะ
นี่นี่
ห้าสิบบาทหวีละห้าสิบบาทนี่ร้อยหนึ่งสองหนึ่ง
เขาบอกว่าเครือเครือหนึ่งได้ประมาณสิบหวี
เดี๋ยวมาถ่ายเนาะ จัก
เครือหนึ่งมีสิบหวีเนี่ยนี่ทั้งหมดนี่คือเครือเนี่ย
วีหนึ่งตกอยู่ประมาณสามสิบ
สามสิบเลยครับ
ถึงและหลุนหลุนก่อนถึง
โอ้
รุ่นนี้ประมาณค่า
ลูกใหญ่มาก
อ๋อนี่
ไง
เอาบ่
ลูกเดียวอิ่ม
รถเจ้าอยู่ไส
นี่ห้าสิบบาทซื้อได้เยอะเลย
เอาใส่ตั้งหนา
รุ่นก่อนนั่นสามสิบด้วยรุ่นก่อน
เงินก็หอยเอา
เนี่ยเห็นไหม
ชื่อหยังอยู่วะ
กล้วยยายถูกมากเลย
เอาที่แบบ
อืม อันนี้ยายปลูกเองนะ ขายห้าสิบได้
เออปลูกเอง
โอ้หวีใหญ่ๆเลย อันนี้ตลาดศรีเมืองใหม่นะคะ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้ อันนี้ยายปลูกอยู่ที่ที่ตำบลอะไรเนี่ย
ตำบล บ้านน้ำแทงตำบลน้ำแทงจ้า
หนามแท่งเหรอ อ๋อ
แต่อำเภอนี่ศรีเมืองใหม่แต่
อำเภอศรีมาไง
แต่บ้านย่ายเป็นบ้านตำบลเลย
อ๋อ
ตำบลน้ำแทง
ตำบลหนามแท่ง
จ้า
ปลูกเยอะไหมกล้วย
ปลูกบนหลายปลูกสามสี่กอหนึ่งแต่ว่ามันถอกกับ กอหนึ่งมันถอกสามเครือพ่นถอกสามโกกกอหนึ่งเดียวนี่ก็ยังถอกอยู่ก็มี
อ๋อ อ๋อ
มืออื่นมือย่ายก็จะตัดอีก
อืม อืมอืมอืมโอเค ยายก็ตัดมาขายเรื่อยๆเนาะ
ขายเรื่อยๆเพราะได้เงินซื้อนี่
อ่า โอเค
ขนมให้ร้านกระเทาแรกๆกับ พ่อใส่ไปพ่อได้ถึงยามสิ้นเดือนก็ได้รับเงินเดือนก็ขายไปเรื่อยๆนะอยู่ซื่อๆก็บ่ได้เท่าก็ต้องขาย
อืม จ้ะ โอเค โอเค นั้นเดี๋ยวหนูเดินไปดูอย่างอื่นต่อนะ
จ้า
ขายขายดีๆ ขายดีๆ
จ้าขอบคุณค่ะ
ทีหลังถ้าติดป้ายราคาเนี่ย คนจะซื้อเยอะกว่านี้
เอ้ยยายบ่
เอากระดาษ เอากระดาษเขียนวางก็ได้ เอากระดาษเขียนเฉยๆว่าห้าสิบอย่างเงี้ย
ได้
ว่าผมมาซ้ำเนี่ยครับเพื่อน
อ่า
โอ้วันนี้ต้นกัญชาเขามีสามร้อย <laughs> ก็ขายต้นไม้ ตอนนี้ปักไง ขายปลา
นี่ปลาครับปลา
ขายผัก อันนี้เป็นขี้ยางเนาะ
จ้าขี้ยาง
อ๋อขี้ยางก็มี
อืม
อ๋อเป็นขี้ใต้เหรอเป็นขี้อ๋อขี้ขี้ยาง อ๋อ
ก็มีขี้ยางก็มี
อ๋อ เป็นน้ำมันมันเนาะตัวนั้น
ตัวนี้อันนึงตัวนี้อันนึง
น้ำมันยาง
อ๋อ เราไปชมน้ำมันยางกันหน่อยอันนี้ขี้ยาง
แม่ อันนี้ขี้ยางอันนี้ขี้ย่างน้ำมันย่าง
ไว้ทำก่อไฟ นี่น้ำมันยาง
อย่าใส่น้อยเดียวก็ติดนี่ใส่น้อยเดียวนี่แม่นใส่ซ้ำมันก็ติดแต่มีไหมเอ้ยเขาประหยัดอันนี้ถ้าแบบบ่ประหยัดเขาก็ใส่หลายใส่ซ้ำนี่ถ้าห้าสิประหยัดเขาก็ใส่น้อยเอาใหม่น้อยๆโอ้ย
อ๋อเป็นน้ำมันยาง อืม ใส่นิดๆก็เป็นเหยื่อไฟแล้วเนาะแล้วก็ค่อยก่อถ่านได้แล้ว
แม่นน้อยเดียว
อันนี้กองเท่าไหร่ครับนี่แบบนี้
ห้าสิบบาทถ้าบ่มีไม้อ้อยใส่ซ้ำนี่ถ้ามีไม้อ้อยใส่น้อยกว่านี้
โอ้ อ๋อครับ
เอาไม้น้อยๆอ้อยเพราะว่าเขาประหยัดตัวนี้
อันนี้เป็นแท่งเนาะ นี่เป็นแท่งอันนี้เต็มผสมน้ำมันแล้วเป็นขี้มัน
เป็นเป็นน้ำมันย่างอันนี้มัดละร้อยห้าสิบ
น้ำมันยาง อืม
เบิ่งเอาจ้า
ก่อไฟดี <laughs> ขาย
จ้า
อันนี้เมล็ดผัก
เมล็ดพันธุ์
จ้า
อันนี้ซองเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยสิบบาทจ้า
อ๋อเมล็ดผักซองละสิบบาท
จ้า อ่ะเบิ่งเอาเท่าไหร่เอาไปเบิ่ง
มีหลายแบ่งหลายอย่างเนาะหลายชนิด
จ้า อันนี้หอมปลูก ในผักมันก็มีหลายอย่างมีปลาแดกน้ำมีเบี้ยวพริก อันเบิดไปน้ำแน่ละล่ะ
การเอาตัวฟูกินไหม
ฮะ
ตัวผู้ก็มี
เอาตบตู้เม็ดตบตู้
อันนี้สิบบาทเหรอจ๊ะ
จ้า
อ่ะลองไปเพาะดู
เอาตัวผู้อย่างอื่นนะ
บักบวบหอมก็มีในผักไส้ในบักง้อเงี้ยว
บวบบวบหอมตัวไหนตัวไหนบวบหอม
อันบวบหอมของมุมนั่น
บวบเหมือนเราไอ้เนี่ยหยิบเปี้ยน
ส่วนนี้ก็เป็น พวกกระติบกระติบข้าวเหนียวเครื่องจักสาน วันนี้มีปลา มันคนละสีเลยนะกบ มันเลี้ยงคนละที่เลยไง
กบนาอันนี้จะกบเลี้ยง
กบเลี้ยงคือกันค่ะ
อันนี้กบเลี้ยง
อ๋อกบเลี้ยงเหมือนกันทำไมสีไม่เหมือนกันนะ
มันคนละสายพันธุ์คือกันกับกบฝรั่งนี่ละ
คนละสายพันธุ์อ๋อ อ๋อตัวขนาดเท่ากันเลย
โอ้ยนู่นตัวใหญ่ๆเอ้ย
ปลาดุก โอ้โหอันนี้พันธุ์ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะตัวแม่พันธุ์
เห็นเห็นหน้าแล้วไม่กล้ากิน
พันธุ์ไม่พันธุ์ โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้
แต่ดูก็ค่อยโลแต่ไหนอะ
ปลาดุกขายยังไงครับ
เจ็ดสิบจ้า
เจอแบกไหมได้รู้ไหม เลือดอิ่วอยู่ไก
เอาไปได้
เอาเอาโลนึง อันนี้เป็นปลาดุกอะไรจ๊ะปลาดุกเลี้ยง
ปลาดุกเลี้ยงคุยค่ะ
ในนี่คุย
แต่เขาจะเลี้ยงต้นตัวไม่โตเลยนะแถวนี้
อันนี้โซนขายยาสูบพันธุ์ผัก ช่วงหลังจากหน้าฝนเสร็จก็จะปลูกผักกัน ไข่ไข่ปิ้งไข่ข้าว ขนม
ห้าหามหาม
<laughs>
มันจะมีวีเล็กวีใหญ่อยู่นะ
ได้ถึงสามสิบวินะ
สามสิบไว้
สามสิบวิ
เหรอ
ใส่สบู่ซื่อๆเด้อถ้าอยากเศร้าเป็นการถาวรใส่สบู่ซื่อๆจ้ะ
สามสิบวิสามสิบลูกว่าปานนั้นเลย
ทุกคนอยากเศร้าหมดนั่นล่ะแต่ว่าหันบ่ทันมีโอกาสมาเห็นซื่อๆจ้ะ
สามสิบลูกสามสิบวิปะ
การเศร้าเบิดนั่นล่ะค่ะ
อะไรนะ
สามสิบลูกหรือว่าสามสิบวิวะแกว่าหมากๆกันเตะสมบูรณ์นะ ถ้าต่างไหนดี
ไปทางไหนดิ อันนี้เป็นตลาดศรีเมืองใหม่นะคะจะมีพวกสินค้าพวกเสื้อผ้ามือสองขายด้วย อันนี้เป็นตลาดวันจันทร์ของศรีเมืองใหม่ นี่มีเยอะแยะเลยค่ะ บรรยากาศ ในตลาด มีมีขายของเยอะแยะเลยมีเสื้อผ้า มีของใช้ เสื้อผ้าก็มี
กับเมียน้อยอยู่ เออถ้าผมตกก็ไม่ได้อยู่นะ นี่จำได้ใครจำนั้นเอาไป ขันขายแน่ก็สิเมียคู่กับปลาดอกขันบ่อยขายดีเมียปลาผัวคักหมด
ตลาดวันจันทร์เป็นตลาดใหญ่นะคะก็คือมีขายของเยอะอยู่
อืม
ทีมงานเขานำไปแจกจ่าย
เอาแนวนี่เนาะ
ในซิมในทดสอบทดลอง
เด้อส่งผัวหักเมียเมียหักผัว
นะครับขอได้กันแล้วกันนะครับผ่านไปผ่านมานะครับให้พี่น้องได้ทดสอบทดลอง
ไอ้เคยส่งเจ้าแล้วเขาจะปลาเลย เอามาเอา ครับ
เยอะเหมือนกันเนี่ยจะซื้ออะไรดี
หัวเชื้อคลอโรฟิลร้อยเปอร์เซ็นต์
ขายแพง เก้า
นะครับ
ตอนนี้เพิ่งได้กระเทียมกับปลาไปนะครับ
ผสมน้ำบ่มีตะกอนน้ำข้นครับเดี๋ยวมีไข่ซิมนะครับมีไข่ซิมได้พร้อมนะครับเรียนเชิญนะครับสำหรับพี่น้องไหนบ่คันได้ลองกินลองใจนะครับ
อืม
มีทุกขนาดอันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำต้องมีตะกอนนอนก้นเอาไปโดนบ่มีบูดบ่มีเน่า
มีคนวนไปหาส้มอีกแล้วนะ
นะครับ เรียกว่าของแท้นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับอย่างครับคลอโรฟิลเจ้าเดียวในประเทศไทย
นี่ส้มเขียวหวานโลละยี่สิบ
กินกินได้กินได้
เนาะ มีคนเจอส้มเขียวหวานโลละยี่สิบนะครับ
ถุงมาใบหนึ่ง
อืม
เขากินอยู่ บ่ เป็นหยังคือบ่ว่า
มีคนกำลังเลือกส้มนะครับหกโล ไม่ใช่โลละยี่สิบบาท อันนี้ส้มกิโลละยี่สิบบาท ข้างๆส้มก็มีฟองน้ำนะครับมัดละยี่สิบบาทได้เยอะเลย ซื้อไปแล้วหนึ่งมัด อันนี้ญาติเลือกใหญ่เลย นี่ ส้มคุณประเวศเลือกใหญ่เลย ฝั่งนู้นก็จะมีพวกที่นอน พวกเสื่อพวกอะไรพวกนี้ ที่นอนปลอกหมอน ผ้าปูที่นอนมุ้งนะคะ วันนี้เป็นตลาดใหญ่ของศรีเมืองใหม่นะคะ เป็นตลาดของตลาดวันจันทร์ โซนนี้ก็จะมีเสื้อผ้าอะไรขายเยอะแยะเลยค่ะ อืม คุณท่านซื้อปลาไปหกกิโลครับ หกกิโล อันนี้ร้อยยี่สิบบาท ร้อนครับร้อน
อะไรไม่ยัง
ฮะ
อะไรมั้ย
นักนะ
มันก็มันมันเป็นยัง
แล้วมันก็
เราก็เดินอย่างคนมา
ขายรองเท้า ของของขายเยอะอยู่ แต่ว่าตอนนี้หนักแล้ว อันนี้หิ้วอยู่สามโล อันนู้น หกโล นี่ก็ขายเปขายอะไรนะครับอันละร้อย นี่เดี๋ยวเราจะแวะซื้อก๋วยจั๊บน้ำข้นกับกระเพาะปลากัน
เดี๋ยวไหม
เอาไปกันเลย
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ตลาดนัดวันจันทร์ของตัวอำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ มีของขายเยอะมากเลยค่ะ ถ้าแวะผ่านมาแถวๆนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ มีของหลากหลายค่ะ ชาวบ้านก็เอามาขายกันเยอะแยะมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ของหนักมากเลยก็เลยต้องกลับก่อนค่ะ ยังไงถ้าเกิดมาแถวอำเภอศรีเมืองใหม่ก็อย่าลืมแวะมาตลาดนัดศรีเมืองใหม่นะคะ เป็นตลาดนัดของวันจันทร์ค่ะ